สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวธัชพรเนื่องกัญญานะคะชื่อเล่นชื่อเอิญค่ะกำลังศึกษาอยู่สาขาวิศวกรรมอุตสาหการและการผลิตอัจฉริยะค่ะกำลังขึ้นชั้นปีที่3ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อณัฐพล กรสมุทรศิริครับ ชื่อฟี่ครับ อยู่ชั้นปีที่2กำลังขึ้นชั้นปีที่3ครับ
สวัสดีครับชื่ออดิศรบุญธรรมครับชื่อเล่นชื่อเพชรอยู่ชั้นปีเดียวกันครับ
หนูหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตค่ะก็คือมีพี่เรียนที่นี่อยู่แล้วเราก็เลยเข้ามาดูว่าเออที่นี่มีคณะอะไรบ้างเริ่มจากหาคณะก่อนนะคะ เราก็เริ่มจากตัวหนูชอบวิชาอะไรบ้างเนี้ยค่ะเราก็เลยเจอแบบโอ้อุตสาหการเรียนเลย
ของผมเริ่มมาจากที่โรงเรียนเขามีเชิญอาจารย์จากที่นี่ไป แนะแนวครับเลยสนใจมาครับแล้วก็ทางครอบครัวบอกว่าที่นี่เขาเด่นเรื่องการฝึกงานอะไรเงี้ยครับเลยสนใจมาครับ
ส่วนของผมมาจากปวชครับมันเหมือนตอบโจทย์ฝั่งเรามากกว่าด้วยแบบมันสามารถเข้ามหาวิทยาลัยเรียนต่อได้ง่ายกว่านะครับก็เลยสามารถต่อยอดมาต่อมหาลัยเลย
คือหนูฝึกที่บริษัทสยามฟอร์จิ้งค่ะอยู่ที่สมุทรปราการเป็นโรงงานผลิตชิ้นส่วน อุตสาหกรรมรถนะคะ ซึ่งหนูได้ฝึกในตำแหน่ง QA ค่ะเป็นคนแบบเช็คตรวจสอบคุณภาพของงานค่ะ
ผมฝึกที่บริษัท Mac Food Engineering ครับ บริษัท Mac Food ทำเกี่ยวกับออกแบบ conveyor ให้คำปรึกษาในการออกแบบลายผลิต เรียกสั้นๆว่า Mac Food ครับ โดยตำแหน่งที่ผมรับผิดชอบนะครับ เป็นหัวหน้า store ครับ คอยช่วยเหลือฝ่าย สำนักงานนะครับ คอยออกรายการ BOM อะไรอย่างนี้ครับ แล้วก็ตรวจสอบสินค้าในสต็อกครับ
ส่วนผมฝึกที่บริษัทดานิลี่ครับที่จังหวัดระยองเป็นบริษัทเกี่ยวกับอุตสาหกรรมเหล็กครับส่วนมากจะช่วยในฝั่ง Production Control ครับ support ที่ทาง sup ว่าแบบงานใน Production Line เป็นไงบ้างครับคอยอัปเดตกับเขา
คืออย่างที่บอกค่ะหนูเรียนอุตสาหการซึ่งหนูก็ต้องรู้อยู่แล้วว่ามันเกี่ยวกับบริษัทหรือโรงงานซึ่งถ้าถามถึงเรื่องบริษัทกับโรงงานอ่ะมันก็ต้องอยู่แบบ อยู่โซนสมุทรปราการโซนชลบุรีอะไรอย่างนี้อยู่แล้วค่ะหนูก็เลยไม่ได้คิดมากเรื่องไอทีเท่าไหร่
ผม อยู่ใกล้ บ้านครับ
ส่วนผมมันเป็นโซนนิคมอยู่แล้วก็เตรียมใจไว้ตั้งแต่แรกอยู่ครับว่าต้องไปอยู่โซนนั้นแค่ว่ามันจะแปลกหนักใจช่วงแรกๆว่าไม่รู้ว่าจะเลือกโซนนิคมไหนเพราะว่าเรายังไม่เคยลงไปหน้างานจริง
ส่วนหนูนะคะหนูได้ทุน 50%ค่ะก็คือการจ่ายค่าเทอมครึ่งหนึ่งคือหนูเริ่มจากการทักหาพี่เลี้ยงที่อยู่ที่มอนี้ก่อนนะคะคือพอหลังจากทักหาพี่เลี้ยงค่ะพี่เลี้ยงเขาจะแนะนำว่ามีทุนอะไรบ้างตอนนี้ค่ะแล้วก็ ทุนนะคะคือเหมือนเขาจะให้เราสัมภาษณ์กันกับพี่เลี้ยงอะค่ะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะประกาศในเว็บว่าเราได้ทุนอะไร
ของผมได้ทุน 30%ครับ โดย ทุนนี้ผมได้มาจากตอนผมตัดสินใจจากระบบ TCAS เลยผมไม่เอาเลยผมมาที่นี่ครับเลยมันจะได้ทุน 30% ช่วงใกล้ๆเปิดเทอมครับ
ครับผมเป็นช่วง mini open house ครับมาสัมภาษณ์กับพี่ๆเขาเลยบอกว่ามีทุนน้องสนใจไหมก็เลยติดต่อ แล้วก็คุยว่าแบบสิ่งที่เราอยากได้มันเป็นประมาณนี้แล้วพี่เขาจะแนะนำว่าฝั่งของเขามีเนื้อหาอะไรบ้าง แล้วคุยกันลงตัวก็เลยตัดสินใจมาที่นี่ครับ
สำหรับหนูนะคะอยากจะฝากคนที่สนใจเกี่ยวกับแบบอยากลองทำงานดูนะคะว่าแบบอย่างมหาลัยเราใช่ไหมคะเขาอ่ะจะมีฝึกงานแทบจะทุกปีเนาะ
แฟนเพจเฟซบุ๊ก
สำหรับใครที่อยากจะรู้ตัวเองว่าถ้ามาเรียนแล้วเราชอบหรือเปล่าเนี่ยค่ะให้หนูแนะนำปัญญาภิวัฒน์เลยค่ะเพราะว่าปัญญาภิวัฒน์อะฝึกทุกปีแล้วก็จะได้รู้เลยว่าเออ
ผม
เราชอบหรือไม่ชอบเนี่ย
ของผมอยากฝากรุ่นน้องครับว่าเตรียมตัวเตรียมใจครับเรื่องประสบการณ์ทำงานครับได้รับแน่นอนแน่ครับโดยตอบโจทย์ทางด้านสายอุตสาหกรรมครับ
คือจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่ฝึกงานแต่ว่าเราเริ่มเรียนไปก่อนนิดนึง แล้วพอไปฝึกงานจริง แล้วก็เอาความรู้ที่จากฝึกงานมาผสมกันกับตอนเรียนเนาะ มันทำให้แบบ ตอนฝึกงานครั้งสุดท้ายอ่ะเราจะ มีทั้ง vision แล้วก็มีทั้งความรู้ไปพร้อมกันครับประสบการณ์ก็มี